เคเพื่อนๆพี่ดองเอนะ้ยเนาะเปิดภาพมาตอนนี้ก็ได้พักผ่อนเนาะในการที่ว่าฮีเบียห์เฮ็ดงานถือว่าก็ประมาณก็คือสำเร็จนี่แหละขับเร็วอปเลยเนาะตอนนี้ก็ได้พักผ่อน,นเนาะเฮ็ดกินเห็ดอยากทั้งน้องๆเพคนก็นบวัดสต๊าบมะกรุงแน่ตมป้าแน่พี่ดองเลยเนาะอยู่เกอนสนิทนี่แหละอ่ะก่อนเดินก็นก,นก,นกับทักไทยสบายดีเด้ปอปภพีเอฟซีสุขรสุขคนเนะาะบ่กว่ายอยู่ภายในประเทศหรือตามประเทศพี่น้องเนาะ กายินดีเกาสู่สอซานี้เราไตเส้นเกาเส้นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้มาพบกันพอกันมื้อนี้พี่น้องอยู่เฮือนเรียว่าอยู่บ้านสนิทนี่แหละพี่น้องเอ้ยเไปไปหาทางน้องๆเนเลยเพราะว่าให้ทางน้องๆเพิ่นตําบคุงซีมือของน้องไมพี่น้องเอ้ยนี่สบายดีเด้อน้องไม้สบายดีอืมตําบคุงบ่ กินตอนเที่ยงเนาะซีมือหนองไม้ผิดหรองเลยเนาะต่ำสมแซ่บได้เนาะพะเนธกับน้องหน่อยน้ำแน่น้องหน่อยบต่ำแจวสบายดีเด้อน้องหน่อยน้องลาเด้อสบายดีซอยทางน้องไม้เพิ่นบ่าต่ำระเบิดแจวให้เป็นคนต่ำเนย์น้องหน่อยบ่ น้องมะเออรสาดแจ่ยวยว้วยั่วบ่เด้อมาตามํามากินตาําสมมะขุงตอนเที่ยงเนาะเบิ่งน้องมเพิ่นเลยทางนีพี่น้องแม่ครัวแม่ครัวสิมือีอีเด้อ Ngay mặc nhai thang thang thương ngàn Thằng thang thằng thêm thang thằng thang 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 tí, thang mặc hùng, thang mưa nóng mây này. thang thả thang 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 này thang Nóng mây มาแข็งเป็นตำมะคุงเ่ย<า>ทองมากเลยเนาะขาดบอได้เป็นบ้าจะเดินเล่กินก็ทำซื้อกินอะไรอยู่ยัดเจ็บอะไรนั่นเจ็บท้องดย้ยอือปวาน้องพันมากไปเราเอ๋ยข้อมาเองเราได้นี่กินย่างต้มเทียงตำมะคุงเราขึ้นก่อนมู <c oughs> ทางน้องหน่อยว่าโอ้ตัวเองใน,นนัยังมากินตำมะคุงอยู่ <c oughs> อือ ตำซีมือแสบล้วนๆไปเลยตอนนี้ตำยังบวแเสบได้พ่อว่าผักบุ้งสนั้นน้อยเบิ้งเบิ้งหาผักบุ้งครับพ่อว่าพ่อเลยพ่อว่า๋ยวคันพ่อไปเก็บตื้อม่ยิ่งพอเนี่ยมายให้ซามซาวเขาขั้วเลยมียังแน่คนเห็ดกินมาเลยตรมป้าบ่ ว,ว้าวต้มป,าปลปาพี่น้องเยปลานิ่งพกข้าวเผ็ดกไวแล้วตอนนี้เนาะแต่ว่าน,อน้องเพิ่นอยากกินตำมะคุงเพิ่นว่าพี่น้องเยเนาะก็เลยพนะา,ากันตำมะคุงโตัวอีกหมักผสมพักบ่น้องหน่อยสมักแมน บึงบ้งๆในตู้เย็นเขาเนี่ยมากมากว่านะบึ้งๆในตู้เย็นน่ะนี่เดไปซ่าไหมไปาหม่ัม้งละเดซ่าโหลดมากรูสูดได้ใส่โหลดหอมปอมหอมกระมีได้อยู่โซนขวา,าคนใส่บะหอ,อมปอมซอยหรอแหล่ใส่อันนึง เอยใส่แล้วก็อันนั้นมากบอสใส่กับใบหอมปอบเคยบอสุนพักเคยบอสเอาเสูตรพูดจะเลอยรถอ่ะสูตรใดพ่อพนดทำไมโซ่นี่พ่อพ่อ Ừm, bố bỏ ra, phát xe tơm ít. Nói nhoi, không nhận vui em nhiều áo. Phát xe ít, nóng máy. Nước nồi, phát cầm mặt, lấy, dùng nó. Lên ngươi, nhau nhai lươi, nóng máy cái đấy. แม่ขາวสມมือดีมื้อนี้ซ้ําราซ้ํขอ่งเพิ่นปุ่งแจ่ต่ำสูงจะน้อยนู้่อยู่ bởi soi bò đét kinh lợn nữa non soi con xanh xanh đi rồi xem phết này ào té ào thì cháy mặc đây nó hết lỗi ừ. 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 thằng non mai non nhỏ nhặt bưởi sao to, cái đấy บะงุน ซ็บบ่สมแห้งบั้จ๊ะจพอดีพอดีบ่ช่วยช่วยเลยทำไมเอ็ดกินบ่อเอ้าบ่ไปกินบ่ยันว่าอยากอกีกทิมเลยกับทิมหากต่างประเทศกับแพงได้มาคุ่งเลยบ่อยากกินใจบ่ ພີ່ນ້ອງຢາກກິນໃຈກໍມຽນໄວ້ແມ່ນນ້ອງນ້ອຍເປັນຄົນຄົວເດສາກໍໄດ້ຢົວໆລະແດ່ນ້ອງນ້ອຍເຮັດອືມມອງຄັ້ງກະຕາເພິ່ນກະພີ່ນ້ອງເດພີ່ນ້ອງໃໝ່ໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍຕຳຕໍ່ອີກພີ່ນ อยกันก <c ười> ินตอนเทียงจะมาหอมถ่ายหอมมาไล่ไล่ไล่เวย่วยเลยได้บาบนี้หอมนะหอมตอนกลาหละ รักเลยแล้วตกปลาแล้วอะไรย่เงมลงมาไหมปลาใสหรือเป่ามึงน่ะใส่อะไรถ้วยฮันเดิ้ลก็ถ้วย อันนั้นจำกัดทักใสจรถแตงคืนเลยหมดแล้วแหมงคิวเขาอยู่นอนหน่อยฟังตำัมฮงกำลังไร่ไล่เลยทักเลยตุปบะเด็กกระตูขนขนาดยายเอาเนาะยายใส่ทั้งตุเนาะ างลงลุมก็ได้รุดแต่มือผู้ได้กินข่าวซะนะฮะน่ทางน้องลาเพิ่นบ่ได้ใส่ถ้วยเฮาเนาะใส่โฟมเอาเป็นจังได๋หอมกินหอมปานนีบ่ได้ใส่มะเนาะสมดีอยู่บ่ใส่บ่ มสงท่านสมใส่ะบะกบเล่นกันเลยขึ้มนมะนาวซอยใส้รละพรนวดดิบประแด็กน,นวดอะไรบุางย่งโคกบักใหญ่ เอ๊ะกันบริเก็บออกนะเอ็มจับออกบ้างห้อมปอมเขาได้มีบ่ละกินกับต này kéo vậy chứ thế rồi. đây nữa xong. Sai gì bao cửa? toàn phong thì lệ sai gì bao? tí Thì tao đi áo nhá, nhéo bẩn. Thay một máy khảo khâu là bẩn. ต่อหาตามะุงโอเคมาทา่านาพี่เล้วพี่ตอวเอ้ตัดผ้ามามงลาโต,าตาพี่เลยมงแต่ว่านางกินเขาขึ้นหนา้ามปเลยได้แจวให้ไหมเบรเอาจานมาเอาจานมาอีกมาใส่พัก เตือบวงเนี่ยเอ้าถ้งกันอยู่บ่ประตูขึ้นมาพี่ก่อนเบิ่งจะเอาหมอมาไว้อ๋อเอาหมอไว้ไว้คุณคนก็ได้มาดูกัะเดียว พ่ออยู่บะตังกันเลยเอามากเอาทีสบายใจเด้อใส่ผ้าหนบ่อพ่อบะผาใ่ลไ่ตหงงะย่างอะไตำหงงลาไปไหมอันนี้อ่ะอใส่ผ้ากระติบจานกับเราลงมานะเปิดเลยแล้วนอกกินเขา ทางเสียปุ้กคนตั้งไหมตั้มบ่ตั้งต่้มเกินบ่เอาตัวสูงๆหน่อยดิการใช่ครับโอ้หน่อยโพดนี่ใส่มงตอนกระดูกกระเดียบเบาหนุ่มมาไปเลย ก <Yeah. S 2> ินขา้าวตอนเที่ยงเพียเขาบอกถอดไม่ใส่เทิงบ่นองไหม <c oughs> เทิ้งแสบบ่นองไหมแซ่บเออพม่เอฟซีม่อกินขาวนํำติมันได้คะแนนเอฟซีม่ก,กินข้าวแล้วแบบพูนยัทกินขามากรับต้มองกนานี้เลาใจเลยมากินข้าวน้ำกันเลย ครับต้มป่าพี่น้องเอ้ยเักอยู่สวนครวเลยอนี่พี่น้องเนาะบ่ได้เอาทางอื่นบ่ตลานกัพอใหญ่พอสนิทพี่น้องสบายดีเด้อพอใหญ่โดย่ขางทางพอใหญ่่นพี่น้องเยโดยกินข้าวนํากันพี่น้องเ้เนาะนี่ก็ซุปเปอร์ลุย โซเฟอร์ขับรถอี่น่อยเลยเสคเนเพิ่สบายดีพ่อ่ FC เพิ่ันตีสบายดีเลยดินครับกินเนๆมาแรงด้วยงานมาแรงรวยตออ่อยว่ะ ใส่ผักไร้ล้าอู่แล้วย่างอยู่บนเขาวเท่านั้นน,น้องลาเท่า,ทานั้นนะเดี๋ยวห้องหน่อยน้องมายวิวนะแกะทัก,กนกีร่เนาะ เต็บเปบเลยมือใ,อใแจแก้วนี่เส,ส้ไมเนาะ

เบ้ดเราตั้มมะคงน้องไม้ใส่แลวเอาเี่านกันยังทำบาป้องคนตังคือปันใเนาะเยวแบมให้ทางน้อไม้ไปเลยปันไหล่กำมะงไม่ค่อยจะกินําไนหมักตอหมักยังป่ <laughs> มาจะต้มป้าวะสมพักขงนน้องละเป็นคนเศร้านี่เด้ไปพักน้ำใไหมเนี่ยเด้ยไหม น้องไม่มักแหงนี่สะมาคู่ใช <c oughs> านเหเนื้อเ <c oughs> บิดละพี่น้องเอ้ยอืมลุยต่อม่มีมือกล่องพี่น้องเอ้ยเนาะเอาแต่มุมผัดที่่าลองๆ่นกินข้าว ชบต้อน,อนหอนและแสบโอเคพี่น้องเอ้ยตัดผาามาตอนที่ว่ากินเขา <c oughs> เป็นทีสำเร็จเรียบรอย้อยอิ่มขากบ,บ่น้องไหม <c oughs> อิม่ <c oughs> มนี <c oughs> ่แสบเลยโดยซีมือน้องหน่อยแล้วต่ำม,มาคงน้องหน่อยน้องไม้ซอยกันพี่น้องเอ้ยนะ เกียงตับเลยพี่น้อยเนี่ยน้องหอยกำลังทางเนี่ยเป็นจังไงน้องหน่อยควรู้สึกแซบดีบอมบ์เนี hey> ่ยแซบเข็ดเองแซบเองเนาะโดยอาหารทะเลเกียงทับพ mm ี hmm yeah, ่น nice. ้องเจลากระไดาเมืยนผ้าขาวพันธีเรียบร้อยแล้วก็ได้ษผักพรนั่นละเนาะโดย ทางน้องเพินกับพาก้อนเป็น้องเอ๋นะหลังจากกินเขาเป็นทีเรียบ้อยเนองเอ๋นะจหนก็ร่อนพกคนก่อนเนาะที่แรกเขาจะคอยไปอีกเปนองเอ๋นะอยู่บ้านเพื่อนนี่แหละเป็นองเอ๋ว่าบ้านนั้นกินเขากำยังเนาะกินเขาก็มีเออเอิญฮาอยู่กี่บุ๊มบิ๊มกินลำเลยเลย ขามกําแพงป้บ่ได้พี่น้องเลยน่ะคนละฝา,ากบ้านเอือยสาวนู้นาพี่น้องเลยนางกินข้าวกับกสาวคบวานบ่คนถันแหละอะไรยังแต่คนยันงแต่คน,น<อ>บ่แมนประมาณตอกนึงกับครึ่งนี่แหละแม่ครับแรงผู้ดีแล้วไปบ่ไปซอยครับแรงนี่แต่ว่าไป<ม>ย่อเบ,บิ่งอยู่ได้ ป้ติบึงหว่ข้ขาส้วนเต็มทีอยู่หว่างขาส,ส้วนบ่แม่นจิมาเนี่กระไรนี่มากินข้าวเดี่ยสงสัยทางนั้นข้าวทาเลยแม,ม่นไปอยู่ตอนเช้าแต่ว่าข้าแขกงขึ้นมากเลยโดยเลยเลยไปสนิทไปคนเดียวเลยเโอเคโอเคโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยนะตอนนีก้ก็กินข้าวเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเนาะผักกินข้าวต้นเทียงอายุบานเยอะสนิทนี่แหละพี่น้องเลยนะ กับน้องๆเพื่อนกับบริมียังดวงลายไห้มาเพื่อนเอ้เนานะก็กินไปแบบธรรมชาติหรือว่าล้วนๆแบบบันนอบบันหน้าเท่านี่แหละเพือ่อนเะอ้เนาะในการกินข้าวกินหนาตำเนีก็คือวันดีสุดแหละสำหรับสนิทเพือนะ่อนเอ้เนาะก่อนอื่นก็ขอบอกขอบใจเด้อพ่พพเมฟซีซูฟูสูขคนเนาะบ่ว่าอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะที่คำามาชมคลิปสนิทแต่ตจนจบล้องให้พ่พพแม่จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้ยาสามี พอ,พอกันไหมคลิปนะ้าพี่นะ้องคลิปนี้ขอการคำว่าวสบายดีเป็นอะไรนะบา๊บายบายเด้ยบ๊ายบายเป็นอะไรนะ